ก็สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ มื้อนี้พ่อเฮงก็เดินทางมานะครับ ผมมาเยี่ยมมายามคุณตาบงนะครับ มาตามแนวทางเพิ่นพร้อมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งจะได้เดินทางมาเนี่ยก็คายากภารกิจหลายอย่างนะครับ ก็มีคุณพูนศิลป์นะครับ คุณพูนศิลป์เหล่าบ้านฝางนะครับ เพิ่นก็ฝากน้ำใจมาให้กับคุณตา 200 บาทนะครับเด้อ คุณตาเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแล้วได้สามตัวพร้อมนี่ เพิ่นว่าฟ้าวมาเอาถอดคันรักษาว่าซั่น อันนี้
มันยังบ่เปลืองเงิน
ร้านมอบน้ำใจของคุณพูนศิลป์นะเด้อนะครับ ที่ฝากน้ำใจมาหาคุณตาเด้อ
ญาติกานังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาติโยโหตุ ขอบุญนี้จงสำเร็จประโยชน์แก่ท่านด้วยเถิด ขอให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อทุกเมื่อด้วยเถิด
สาธุ สาธุ
เอาสามตัวเลย
เอาสามตัวเลยบ่ตา เอาสามตัวก็เอาสามตัวละ
วันว่าเห็นหนูตายเนี่ย
หืม
ผู้สอ วันว่าเห็นหนูตาย
หนูตาย
เออ เป็นเดือนๆ จังซี่ล่ะ เป็นหญ้าเอาเหยาะบ่ทัน เขาว่าหนูตายอย่าง ส่องเข้าไปเลย มันเป็นหนูช่องเขา บ่หางก็เป็นหางหนูช่องเขา หางหนูพุก หางใหญ่ หางยาว
หางใหญ่ งาม หางยาว
หางนั่น เพราะว่ามันหูดออกคือเฮาคั่วนี่ไหม หูด ครับ หนังออก เขาซ้อนอยู่บัดโตมันยังเป็นผมโอหออยู่ โอ้ย มันก็คักของตัวว่าซั่น มันเป็นงวดที่สี่คืองวดที่สองนะ เป็นงวดที่สองแล้ว
ไม่ งวดนี้บ่ งวดที่สี่แล้วเด้
เออ จังว่างวดที่สี่เขาสินะ เอาสี่ขึ้นไปรับเป็นสองจังว่า มันคือว่าเคยมันเลย
เออ มันบ่ทันได้พลาดจักเทื่อเด้
มันเลยบ่ไกล
ครับ งวดบ่หันกับเขา 57 ตรงๆ เนาะ
นี่มัน
บัดนี้คันฝันว่าจังซั่น
เออ
คุณตาตีเป็นตัวใดบัดที่นี่
ตีเป็นหนูก็เป็นหนึ่ง ตายก็เป็นศูนย์ หางมามันก็เป็นห้าเป็นหกไปจังซี่แหล้ว
ตีเป็นตัวใดนะ
ได้แต่โดนๆ เรียน
คุณตา
โอ้ย มันมาขึ้นมาสองแถว
เนี่ย <laughs> คือนั่นได้มาเอาเลขแท้ตี เอ้ย นะ
พาดขั้นอุดมผลเขาคือถามมาเขา
บ่ โอ้ย ลูกหลานย่านคุณตาท่านได้ฝันเนาะ
เออ
ก็เลยว่าใกล้ๆ ยังไปก็ได้ดอก ตีเป็นหยัง
หนูก็หนึ่ง
หนูก็หนึ่ง
เออ หนูตายก็เป็นศูนย์
เป็นศูนย์
หางงามๆ มันนี่ มันเป็นหางหมูไง มันสิเป็นเลข 6 ก็ได้ เป็นเลข 5 ก็ได้
105 106 บ่
650
650
เออ ก็ได้ 501 ก็เป็น
501 ก็เป็น
เออ
105 106
เออ
506
เออ
ไปจังซี่บ่ เออ คุณตาตีไว้ซี่เนาะ
เออ
105
เออ
เออ เอา 106
เออ
เอา 506
เออ
หรือ 605 ก็ได้เนาะ
เออ
เอา
ได้
กลับโตเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
กลับโตเอานะครับ คุณตาเพิ่นฝัน
แต่ว่ามาอ่านว่างั้น หางหนูนี่มัน หนูตัวหนึ่งหางก็เป็นตัวหนึ่งเนี่ยนะ มันสิเป็น 56 65 บ่ สองตัว
โอ้ อาจจะเป็น 6556
เออ อาจสิเป็นได้
เอา โอเคเลย เลขมักหลานพร้อมเด้อนั่นน่ะ
เออ
เลข 56 นี่หลานมักอยู่
เออ
ว่านี่สิใส่เต็มๆ อยู่
เออ ก็พันแล้ว กันบ่ตีว่ามันเฒ่า มันบ่เฒ่าแล้วน้อง เฒ่าแต่นี้ให้อมแล้ว
ว่า
บางที บางทีค่อยแห้งเด้ ภาษากันเล่นแต่เขาเล่นโบก บวกบางที บางทีค่อยแห้ง แห้งให้เต็มที่ก็ชอบ
ว่า
<laughs> คันบางทีใช้ขี้ค่อยแห้งด้วย
เออ อันนี้ก็งวดสี่นั่นน่ะ งวดสี่แทงให้เต็มที่คือกันล่ะ
เออ เต็มที่
เนาะ เอาเต็มที่เนาะ
ขี้ค่อยแห้งเลย
ขี้ควายแทงเลย
เออ ขี้ค่อยแทง โอ้ บวกบ้านเก่าค่อยเฒ่ายังเหงาตัว บวกบ้านเก่านักเลงเฒ่ามันนั่งเหงา
ครับ
บัดมันออกมาจังซี่มันสินั่งเหงาเด้ นักเลงเฒ่า
อ๋อ มันต้องใส่ให้เต็มที่เด้อ งวดนี้งวดที่สี่นะครับเด้อ
เออ เต็มที่
คุณตาคุณจำแม่น งวดนี้เป็นงวดที่สี่ คันผู้ใดบ่โชคดีนำคุณตาก็จักสิว่าจังใด เพราะว่าบ่ได้ตามพร่ำเพรื่อนะครับ ตาม
นี่ก็ฝันเนาะบ่แม่นนั่น
รอบเดียว นะครับ
เฮาสิจับใส่เนาะ มันคำฝันนี่ผู้เว้าก็ได้
ครับ
เว้านำฝัน
เว้านำความฝันเพิ่น ตีความฝันเพิ่นนะครับ
มันเคยถืกก็เลยก็เว้าไป
คุณตาเพิ่นฝันว่า
เห็นหนูตาย
เห็นหนูตายนะครับ เพิ่นก็เลยตีเป็น 105 106 506 แล้วก็เพิ่นก็ว่าตัด 56 ไว้นำแน่นะครับ แต่แม่นเฮาตัด เฮาก็ตัด 05 06 นะครับ 56 แต่ว่าพ่อเฮงสิบ่ตัดนะครับ ให้พี่น้องตัดเอง คันเขียนไปหลายมันก็สิหลายโต มันก็สิตาลาย
เออ
มันสิตาลายนะครับ ให้ซ้ำนี่นะครับ พี่น้องก็ตัดเพิ่มเอา คือพ่อเฮงว่าละนะครับ 05 50 60 06
หางหนู
15 51 56 65 นะครับ แต่แม่นเฮาตัดออกมาเนาะครับเนาะ หรือสิลองตัดให้เบิ่ง อ่ะ เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งนะครับเด้อ เอาวางไว้นี่แหละ เพราะว่ามีมือเดียวครับ มือหนึ่งถือกล้องเลยครับเด้อ เอาตัด 05 06 56 แล้วก็ 51 เอา ว่า 01 ลืม 01 10 ก็ได้ เอา กลับตัวเอาเด้อครับเด้อ กลับตัวเอา เอาซ้ำนี่แหละ
เด็ดมันก็
ตัวเด็ด งวดนี้
โอ้ เด็ดโลด อะไรอย่างนี้
เอา มื้อนี้ลืมขากล้องพร้อมเฝ้า เบิ่งเอานะครับ น้องท่านผู้ชมก็ตัดเอา ตัดตามเขายังเราไปกลับเอานะครับ คันมักสามตัวก็เอาแบบนี้นะครับ มักสองตัวตัดก็ตัดแบบนี้นะครับ พี่น้องโชคๆ มันๆ ให้คุณตาพาพี่น้อง พาลูกหลานโชคดีอีกคือเก่า งวดนี้เป็นงวดที่สี่แล้วครับ ย้ำว่างวดที่สี่ คุณตาเพิ่นเข้ามาสามงวดซ้อนนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สี่ คันผู้ใดบ่โชคดีจักสิว่าจังไดเด้อ เพราะว่าปีใหม่นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว เพิ่นว่างวดที่สี่ขี่ควายแทงเลยเพิ่นว่า
เอาหมดมือวันต่อ
เทหมดหน้าตักเลยติ เทหมดหน้าตักว่ะคุณตา
ฮะ
เทหมดหน้าตักเลยติ สะใส่เลยวะ
กว่าเขาหน้าตักก็เศร้าใส่เลย
<laughs> ก็หวังว่าแนวทางของคุณตาเพิ่นก็คงสิพาพี่น้องโชคดีเนาะครับเนาะ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทาง ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนมาตัวไหนนะครับ ความฝันของคุณตาเพิ่นก็ฝัน เพิ่นก็ว่าความฝันสู่พี่น้องท่านผู้ชมฟังให้เป็นแนวทางนะครับ ให้ท่านชมเป็นแนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้โชคๆ กันมา อยู่ดีมีแฮงนำกันสู่ผู้สู่คนนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ร่ำๆ รวยๆ งวดนี้ขอให้ถูกหวยนำกันหมดสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ นะครับ กับแนวทางของคุณตาบงนะครับ สวัสดีครับ